สวัสดีค่ะพบกับน้องแอป W กันอีกแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ เรามีนัดกันนะคะ วันนี้แอปมารีวิวรถกันอีกค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัว รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาป้ายแดงล้านกว่า แต่มาถึงณตอนนี้นะคะ ราคาแค่ 300,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะ คันนี้เลยนะคะ CHEVROLET CAPTIVA ค่ะ ตามแอปมาดูรีวิวกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ เป็นเครื่อง DIESEL ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ CHEVROLET CAPTIVA คันนี้ค่ะ สีดำสวยงามหรูหราแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดตัว LTZ เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ ปี 2012 นะคะ นี่ก็จะเป็นสีดำสีเดิมนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเดิมนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานของ Chevrolet เลยค่ะ รถนะคะเป็นรถบ้านสวยเดิมเลยนะคะสำหรับ CHEVROLET CAPTIVA คันนี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ดูด้านนอกมีคิ้วกันสาดได้ครบนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ครบเลยค่ะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ LTZ ค่ะ ตัวนี้นะคะสวยงามนะคะ แล้วก็ราคาสบายๆกระเป๋านะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังเดี๋ยวจะเปิด ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งเบาะสามารถปรับพับเก็บได้เลยนะคะ ตัวนี้ ปรับพับเก็บบรรจุของไปได้เลยค่ะ นี่กว้างขวางนะคะ เบาะตรงนั้นก็สามารถปรับพับเก็บได้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ แล้วก็ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างนะคะ เราพ่นกันสนิมใหม่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ 3 จุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 4 wheel ด้วยนะคะสำหรับ Captiva คันนี้ออโต้ 4 wheel เลยค่ะ เป็นรถนะคะที่ทุกบ้านต้องมีนะคะ เพราะว่าราคาเบามากนะคะ คนงบน้อยๆ แต่อยากมีรถครอบครัวไว้ใช้แอปแนะนำเป็น Captiva คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อค่ะ ค่ะเรามารับชมภายในของ CHEVROLET CAPTIVA คันนี้กันค่ะ ภายในนะคะ บอกเลยว่าหรูหรามากๆนะคะ เพราะเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะพอๆกับ Fortuner เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในค่ะ W ของเรานะคะ ได้ทำการชงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ พรมรื้อออกมาถอดมาล้างมาซักนะคะ เบาะก็ถอดนะคะ ไปขัดทำความสะอาดด้วยน้ำยาขัดหนังอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเบาะหนังนะคะรื้อออกดูดฝุ่น ทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะ ไม่มีคราบสกปรกอย่างแน่นอน เพราะเราเอามาชงใหม่หมดทั้งภายในเลยนะคะ แล้วก็แถมฟรีพรมใยบวบสวยๆ เกรด A แบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เรามาดูด้านหน้าคอนโซลด้านหน้ากันบ้างค่ะ คอนโซลนะคะของเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะ แล้วก็ด้านตรงนี้ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัวนี้สีดำตัดกับสีเบจแล้วก็มีลาย Kevlar นะคะ ก็หรูสวยงามหรูหราเท่สปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะจะเป็นแบบ multifunction นะคะ ตัวนี้ค่ะ ปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีด้านคอนโซลตรงนี้นะคะ มีหน้าจอนะคะ ระบบฟังก์ชันของเขาเนี่ย เครื่องเสียง FM วิทยุ USB Bluetooth นะคะ ตัวนี้มีปุ่มโทรด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ออโต้ขับง่ายขับสบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มาดูไมล์กันค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2012 นะคะ ไมล์จะอยู่ที่ ซูมมาใกล้ๆเลยค่ะ ไมล์จะอยู่ที่ 91,257 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หารแล้วเนี่ยรถปี 12 ตอนนี้ปี 2020 นะคะ ตกแค่ประมาณ 9,000 กว่า 9,000 เท่านั้นเองค่ะ ถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะคะ เป็นรถบ้านเขาไม่ค่อยได้ใช้งาน คันนี้ใครได้ไปคุ้มสุดๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าไมล์น้อยปีหนึ่งตก 9,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ รถสภาพนะคะ ป้ายแดงทุกอย่างเลยนะคะ และที่สำคัญราคาถูกมากๆเลยนะคะสำหรับ Captiva คันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาค่ะ เรามารับชมห้องเครื่องกันต่อนะคะสำหรับ Captiva คันนี้นะคะ เขาจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง DIESEL ค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงเอาเครื่อง DIESEL ไปใช้ค่ะ นี่นะคะเป็นเครื่องเดิมนะคะ เครื่อง Chevrolet เครื่องเดิมเลยนะคะ รับประกันไม่เคยเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ รถไม่เคยชนหนักอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันได้เลยนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนใหม่ให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกอย่างก่อนออกรถเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรองอะไรทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ และตัวนี้ฝากระโปรงของเขาจะเป็นแบบโช้คสปริงแบบนี้นะคะ สปริงเด้งดึงดีมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เปิดง่ายปิดง่ายนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะ นี่เราก็ทำการล้างนะคะ แว็กทำความสะอาดให้ใหม่หมดกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รับชมรีวิวนะคะของ Captiva คันนี้ไปแล้วนะคะ รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ ราคาที่ทุกคนคู่ควรอย่างแน่นอนนะคะคันนี้แล้วก็ของแถมเนี่ยติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ เมื่อกี้ลืมพูดไปนะคะ ติดฟิล์มใหม่รอบคันเลยค่ะ เป็นฟิล์มอย่างดีเลยนะคะ คันนี้ Chevrolet Captiva นะคะ 2.0 LTZ ท็อปสุดเลยค่ะ ดีเซลด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ DIESEL ปี 2012 ออโต้ 4 wheel นะคะ 4 อัตโนมัติเลยค่ะ 7 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวที่ทุกบ้านต้องมีรถใหม่ล้านกว่า แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ เราขายแค่ 379,000 บาทเท่านั้นเอง ในราคาเก๋งเล็กเลยนะคะ โหถูกมากๆนะคะ ครอบครัวไหนอยากมีรถไว้ใช้งานนะคะ เป็นครอบครัวน้องแอปแนะนำเป็น Chevrolet Captiva คันนี้เลยค่ะ ราคารถเก๋งเบาๆเลยนะคะ เก๋งเล็กเลย 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนต้องมีนะคะ วันนี้น้องแอปต้องฝาก Chevrolet Captiva คันนี้ไว้ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้า อยากมาดูรถตัวจริงๆ ตัวเป็นๆก็มาได้เลยที่ W Used Car ของเราเปิดบริการทุกวันเลยค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ยังไงก็แวะมาได้นะคะ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะคะ มาไม่ถูกเข้าหน้าเพจ Facebook จิ้มลิงก์ Google Map ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ จังหวัดใกล้เคียงมาได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกนะคะ เราก็สามารถบริการนอกพื้นที่นอกจังหวัดได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยทั้งจัดไฟแนนซ์ทั้งสดทั้งผ่อนได้หมดเลยนะคะ ยังไงก็โทรมาสอบถามเรากันได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 0954188181 นะคะ อย่าลืมโทรมาปรึกษากันได้ค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วย Captiva 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ไปแล้วเราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะอ๋อแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยค่ะ เพจ Facebook นะคะ Line แอดนะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ช่อง YouTube อย่าลืมไปกดติดตามกด Subscribe กันนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราค่ะ เราจะอัปโหลดคลิปเป็นประจำนะคะ รถเข้าใหม่รถสวยๆนะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเพียบนะคะ กระบะโฟวิน7ที่นั่งรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่มีหมดค่ะ คอยติดตามไว้นะคะ วันนี้น้องแอปต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ อย่าลืม Captiva คันนี้นะ ราคาเบาๆค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ